สวัสดีครับผม วันนี้กับมา พบกันอีกแล้วครับ วันที่ห้าครับ มิถุนาสองห้าหกหก สิเดมาทำการหว่านข้าวครับหว่านข้าวจากที่ไถ เขาไถไว้เขาก็สิมาหว่านครับบัดหลังจากที่นี่ครับที่ไถไว้ ไถไว้ตากแดดไว้จักอาทิตย์หนึ่ง นี่ครับ เขาก็สิมาหว่านครับมา เขาก็สิมาหว่าน หว่าน ด้วยการใส่เครื่องพ่นครับ เครื่องพ่นตัวนี้ครับ นี่ครับใส่เครื่องพ่นเขาเอาครับปีนี้ ซื้อไปแต่ปีกายนะครับ ใส่เครื่องพ่นเขา เครื่องพ่นเขานี่สิวานอยู่ หน้าผมผมสิวานอยู่เกียร์สองครับ นี่ครับหนึ่ง สองครับ เกียร์สองถึงสองเครื่องครับบ่บ่บ่หอดสามครับหอดสามมันสิทีพอด เอาหนึ่ง สองเครื่องครับสองเครื่องนี่ครับ เลือกแต่ว่าก็แล้วแต่ แต่แต่ผู้มักครับมักทีมักห่างครับ แต่ว่าของผมเอาห่างๆจักหน่อยครับ อืม ห่างๆจักหน่อย ใส่เครื่องสีจังหวะนี่นะครับ วานกับ วาน ห่างจักหน่อยแล้วก็สิให้รถปั่นครับบัดวานแล้วก็จะเพิ่นปั่น ปั่นแล้วผมก็สิเอารถ รถอีแท็กหรือว่ารถไถนาเดินตามมาขาดทับอีกเทื่อนึงให้ดินมันแน่นครับ ให้ดินมันแน่นให้เขามัน ให้ดินมันนี่มีความชุ่มชื้นหลายๆนะครับมันแน่นครับ ครับแต่ว่าการใส่เครื่องนี่ก็ต้อง ให้คนที่มีกำลังแข็งแรงจักหน่อยด้วยครับเพราะว่ามัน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 ต้องแบกเครื่องนะครับ มันต้องแบกเครื่องเพราะห่อเขาใส่นี่แล้วเขาก็ เขาก็สิได้สตาร์ทเขาก็แบกนะครับ ถ้าเฮ็ดผู้เดียวก็ ก็ต้องหาแนวตั้งตั้งฐานมันขึ้นเนี่ยมันสูงครับเพราะว่าเขาจังสิได้พายง่ายนะครับ ถามว่าผู้เดียวตั้งพื้นนี่ตรงตั้งถ้าตั้งพื้นนี่ตรงมีคนอุ้มอุ้มอุ้มขึ้นหลังให้ครับ ครับ ถ้ามันผู้เดียวนี่ก็ลำบากนิดหน่อยครับถ้าไผบ่มีเก้าอี้หรือว่า ถ้าผมมีรถผมก็ใส่ท้ายรถแนวนี้แหละครับแล้วก็สตาร์ทแล้วก็พายเลย ครับเดี๋ยวสิสาธิตวิธีการ เอาใส่ขึ้นแบกแล้วก็สตาร์ทแล้วก็แบกใส่บ่าให้เบิ่งครับ สตาร์ทคือเครื่องตัดหญ้าแหละครับ ไม่หลายดีครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เข้ากับสิยางคนเลยครับบัน เริ่มพ่นครับใส่เกียร์สองครับ นะครับเกียร์สองเข่าที่ออกประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเกียร์สองครับนี่ เกียร์สอง เข่าประมาณนี้ครับ ค่อยๆเก็บเก็บขอบไปครับของผมผมนี่ค่อยๆเก็บขอบไปนะครับ นี่ครับ แต่ว่ากับว่านเด็กไก่นะครับที่จริงแล้วว่านเด็กไก่ครับ พ่นเด็กไก่ครับที่จริงแล้ว นะครับ นะครับ บ่ฟ้าวครับค่อยๆวานไปครับ ง่ายครับผมสะดวกสบายครับ เครื่องตัวนี้ผมซื้อมาสี่พันครับซื้อตั้งแต่ปีก่อนครับซื้อตั้งแต่ปีหกห้าครับ เขาก็สิได้ใส่ครับปีหกหกเนี่ยครับ ตะกี้กับว่านมือเอาครับ แต่นะได้ที่เขาก็เลือกเอาเลยครับเลือกเบอร์ คือผมนี่ผมก็สิบ่เอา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 ทีครับเอาห่างๆจักหน่อย จะเลยมาใส่เกียร์สองครับ นะครับ บ่ฟ้าวครับประมาณนี้ครับ อืม นะครับ เรื่องครับระยะห่างเม็ดเขาครับ พอดีพอพอดีนะครับผมว่าระยะห่าง นะครับวานเด็กไก่ครับไก่ทำเด็กก็ได้วานปุ๋ยก็ดีครับ วานปุ๋ยก็ประหยัดดีครับ เพราะว่ามันเพราะว่ามันออกสม่ำเสมอนะครับ มันจะบ่เป็นยำๆครับ อืม ว่า ค่าเดียวสิได้ละครับเป็นไห้ละครับค่าเดียวนี่ แป๊บเดียวครับ แต่ว่าคนก็ต้องแข็งแรงในเล็กน้อยครับแบกของแบกของหนัก รวมน้ำหนักเครื่องแล้วก็อยู่ประมาณจัก จักอ่าสามสิบเกือบสี่สิบโลได้ครับ ครับลองเบิ่งนะครับถ้าผู้ใดมา ลองลองลองสื่อมาใส่เบิ่งครับประหยัดเวลา อืมประหยัดต้นทุนน้ำมันห้าสิบบาทพ่นกับบ่วัดคือกันครับ สไตล์เดียวกันก็เครื่องตัดหญ้าครับตัวนี้ บ่ฟ้าวค่อยๆพ่นครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม หลังจากที่เขาหว่านแล้วนะครับ เขาหว่านแล้ววะมาเบิ่งว่าระยะที่ระยะห่างมันจะซ้ำเด้นะครับเม็ดเขายามมันลงไปอยู่พื้นแล้ว เบิ่งได้นี่ครับเบิ่งเบิ่งไกลๆชัดๆนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เกียร์สองถึงเกียร์สองเคิงนะครับนี่ ระยะห่างของเม็ดเขาครับสิประมาณนี้ครับ มันจะสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเขาใส่เครื่องครับ เบิ่งครับจะสม่ำเสมอครับเขา ปั้นมัน ยามเกิดมาก็สิพอดีครับ หาไรนะครับตรงนี้คือหาไรนะครับ หาไรใส่เขาอยู่สองกระสอบนะครับ อ่าก็ประหยัดเขาไปนํครับหาไรใส่เขาอยู่สองกระสอบนะครับ การใส่เครื่องพ่นครับเป็นเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรครับ ลงทุนเทื่อเดียวครับ ประหยัดครับ น้ำมันก็ เติมเทื่อเดียวครับเพราะท่านในเบิร์ดครับยังอยู่อยู่ครับ นี่ครับ รุ่นนี้ซื้อมาสี่พันครับ อ่าลองหาซื้อสี่จังหวะครับตัวนี้ลองหาซื้อใส่กันเบิ้งครับใส่ง่ายครับ ก็คือเครื่องตัดหญ้าแหละครับอืม เอาแค่เขามาเห็ดเป็นลมพ่นนี่สิครับ ซื้อมาแต่ปีกายนี่ครับ ผมว่ามันใส่แต่มันหวานงามครับผมก็เลยเอาไว้แต่ ใส่ง่ายครับหวานปุ๋ยก็ดีครับหวานปุ๋ยก็ดีครับตัวนี้ แห้งนะครับ หวานเด็กไก่พร้อมครับ ประมาณสิบ สิบกว่าเมตรได้ครับหว่านปุ๋ยนี่เขายืนหว่านหว่านอยู่ถึงกันแท้ก็ได้ครับ หว่านถึงกันแท้เขาก็ จังยางเก็บกลางเอาน้ำกลนเทื่อเดียวก็ได้ครับ นี่นะครับ ดีครับ ถือว่าใส่ได้นะครับ เครื่องพ่นเขาครับเครื่องพ่นเขาเครื่องพ่นปุ๋ยครับกะแนะนำครับ กะแนะนำอยู่ครับแนะนำให้ ลองซื้อมาใส่ครับแต่ว่าคนใส่ก็ต้องมีพละกำลังที่ แข็งแรงจักหน่อยหรือว่าผู้แข็งแรงก็เขาก็ใส่จะเครื่องนึงเห็นไหมครับ ใส่หน่อยเอา ถ้าผู้ใดบ่ค่อยแข็งแรงบ่แบกของบ่ค่อยได้ครับ อ่าสำหรับผมผมก็พอแบกได้ผมก็ พ่นให้พี่ให้น้องไปนํครับของผม นี่นะครับ ทดลอง ใส่เบิ้งครับสองจังหวะก็มีครับสี่จังหวะก็มีครับยี่ห้อดีๆกับพักกันเลือกครับของผมก็ยี่ห้อธรรมดาครับ บ่ถือว่าดีครับ อ่าจังเด็กกับ ถ้าเบิ้งถ้าชมผลงานตอนมันเกิดนะครับแล้วสิมารีวิวตอนเขาเกิดให้เบิ้งอีกเทื่อนึงครับ อ่าอันนี้ก็ หว่านเขาหรือพ่นเขาแทนนะครับ แทนการหว่านนะครับ อืมถือว่าใส่ได้ครับผม ครับฝากติดตามน้ำนะครับผมแล้วสิมารีวิวให้เบิ้งตอนมันเกิดครับผม ขอบคุณครับ